สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง เอ่ออะไรวะ ช่องไหนอะ ช่องไหนนะช่อง SHOWA TV นะ ซึ่ง อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นฟอปป้ากันนะ พี่ฟอปป้า นะคะ เป็นโทนะ ฟอปป้าโท อืมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะที่เคยเล่นแล้วนะ ว่าแต่มันจะ ให้ติดใกล้ๆเพื่อนเลยเหรอ ถามหน่อย เราอยากให้ใกล้ๆเพื่อนฮะ มีไหน อันนี้ วี พี โชว์ว่า ลักเล่งนะคะ นี่นะคะ ด้านไหนดีด้านนี้ดีกว่า วี พี ว่าไหม แก ตายเสียเลยบอก นี่นี่นี่กดรัวๆเลย นี่นี่นี่ เอาป่ะ ทีละห้าบาท แป๊บเดียว อุ้ยตายละลืมลืม เฮ้ย เก้า Robux เก้า Robux เสียแปดสิบ Robux เสียแปดสิบ Robux อ่ะ ของคุณต้องเสียแปดสิบ Robux ไอ้ที่มันขึ้น R ขึ้นมา ไม่ใช่ตรงนี้ให้ตรงนี้ตรงนี้อืม สามร้อยแล้ว นี่กี่บาทนะ อย่าเผลอเหยียบดิ อันนี้สองร้อยกว่า เรียบร้อย แค่พันอย่างเนี้ยนะเอ๊ะ นี่คือบ้านฟ้าป้าเหรอ ใหญ่อะ บ้านผู้เล่นนะ โอเคต่อไป เหลืออีกกี่ร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรากดเองได้นะคะ นี่กดให้เยอะกว่านี้ ให้เป็นพันเลยให้เป็นพันเลยให้เป็นพันเลยอันนี้พี่กดอยู่นะให้อะให้คลิปมา ตึกตึ ตึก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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเร็วรวยตึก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 กดไปพันครั้งอะ เออ อย่า เย่เย่เย่ อันนี้กดอีกตึ๊ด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 ตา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 เห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดตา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  นี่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  เร็ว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  โอ้คิงคิงคิงฮ่า ให้กดให้เป็นพันเลย เรียบร้อย เย้ หนึ่งพันแล้ว หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบห้าบาทนะคะทุกคน ตอนนี้เรามี ฮะ ให้ถือใหญ่ ศูนย์โลซาบะ อะไรคือศูนย์โลซาบะไม่เข้าใจ คนอื่นเท่าไหร่ เนี่ยมันจะเป็นคิงฟอปป้า ฮะ เนี่ยก็ขึ้นเลย ราชา เขามีตังค์เยอะที่สุดตึ๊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 ด กดให้เป็นหมื่นเลยโอ้ตอนนี้กดไปพันครั้งแล้วค่ะ ของเพื่อนกากกากกาก กากกากกาก ถึงแม้ฉันจะ เป็นพันแบบนี้แล้วเนาะ อ๋อ อันนั้นขึ้นนั้นทำงานไหมคะ เอาไม่มีกดปุ่มเหรอ เอ้ยอย่าไล่ฉันไปด้วยดิ ทุบกองกองไก่ช่วยช่วย กลัวมันจะมีปุ่มมันปุ่มมันอยู่ไหน อันนี้เด้เด้เด้ เขาให้มีบล็อกบล็อกอะไรก็ได้ที่มันผลิตออกมานะคะทุกคน นี่เปิดเสียงยังอ่ะ เราต้องเริ่มสร้างใหม่ นี่นี่นี่กดรวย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 แล้วรวยแล้วรวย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  รวยรวยรวย แต่มาซานาสเกกาซึกโกโนนาสเกโจโกโกโลบวกห้าบาท กี่บาทแล้ว เป็นพันแล้วพันแล้ว กดเป็นแสนรอบดีกว่า เดอะวินแฮ่ <laughs> เดอะวินไม่ใช่ฉัน ก็เดะสิ นั่นไง แล้วไงล่ะ เดอะวินคือใคร คนโน้น อ่ะอยู่ข้างๆเราใช่ไหม เจอ เจอดีเจอดี คอยดูเจอ สามล้านให้ดูสามล้านสามล้าน สามล้าน มันต้องสามล้านนะคะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ข่อยหน่อยอยากได้แหละ ไว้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 ฉันไม่น่าคุณมันไว้ไกลไกล อันไหนอันน่ะก็ระเบิดชีนะบะบะเอ็นเดียวกระบะ ใช่มันต้องแบบนี้ ฮะ เราเก็บตังค์ เราไม่ซื้อ เราจะเก็บตังค์อย่างเดียว ฉันไม่ซื้อฉันจะเก็บตังค์ เข้าใจไหมตึ๊ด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  จุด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  คิงป๊อปป้าฉันจะเป็นคิงป๊อปป้า ให้ตื้อเหลือน นี่ นี่ ชินเลยชินเลยชินเลย นี่นี่เนี่ย เอาตังค์ นี่เอาตังค์เป็นไง เป็นไง คอยดูจะเป็น เอ็ม บี ที ให้ดู เอ็ม บี ที บี ที เอส เอพี่ก็ขำมุกนะพี่เป็นคน อืม ตึ๊ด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 มันขี้เลยอะ ขอโทษนะคะที่ปากเสีย คนต้องสุดสนใจ ไว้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 ฉันไม่หากำลังมาไว้ไว้ไว้ อันไหนอันน่ะก็บ่บอกชีนะมาดาอินเดียมาดาบะบะบะฉันไม่น่าบะบะบะ The King of Sova ห้าคิวมิเลียน สิบสองมา เราไม่รู้ฉันก่อน ไว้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  เขาไม่ออกมาเลยไม่แต่เดียว ช่วยกันกดใช่ไหมนะ อันนี้ไม่ช่วยทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ลอง ลงให้เจียงเป็นหลัดนะปา โอ้ หน้าผาก